MITSUBISHI TRITON สองจุดสี่ ตัวนี้จะเป็น สี่ ประตูตัวสูงขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้เปลี่ยนใส่โช้คฝากระโปรงมาคู่หน้า เครื่องอันเปลี่ยนให้ ตั้งศูนย์ตรงล้ออันทำให้ แบตเตอรี่อันเปลี่ยนให้ กรองอากาศอันเปลี่ยนให้ตัวนี้คือเปลี่ยนจอมาแล้วใส่เป็นจอ Android นะฮะแอร์เป็นแบบออโต้ พวงมาลัย multifunction ตัวแม็ก liner เป็นของเดิมนะ ไม่มีแกะไม่มีถอดเก็บทรงเก็บสีเนี่ยซอกด้านนงด้านในอะไรพวกนี้ไม่มี ตั้งแต่อันทำรีวิวขายรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้มาหลายปีนะครับ ไม่เคยขายสี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ถูกแบบนี้มาก่อนเลยแม้แต่คันเดียว คุณลูกค้าครับ คนวิเศษของอันทุกท่าน อันมีรถ สุดพิเศษมามอบให้กับพี่ๆคุณลูกค้าที่เคารพรักทุกท่านได้ซื้อได้เป็นเจ้าของกับรุ่นนี้ครับ MITSUBISHI TRITON สองจุดสี่ ตัวนี้จะเป็น สี่ ประตูตัวสูงขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้ สำหรับรถเนี่ย คันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันขายตามสภาพ แต่แต่แต่ ทดลองขับได้ เช็ครายละเอียดกันในคลิปนี้ไปเลยทีเดียวยังได้ อันรับประกันอย่างหนึ่งเลยก็คือไม่มีชนมาแน่นอน ไม่มีการตัดต่อโครงสร้างมาแน่นอนไม่มีการลุยน้ำจมน้ำมาแน่นอน นะครับระบบไฟทุกอย่างอันเช็คหมด ตัวไหนไม่ดีตัวไหนมีปัญหาอันเปลี่ยนไม่มีแก้ไขนะ เปลี่ยนเลย ง่ายๆคุยกันแบบพี่น้องเอาตามสไตล์แบบตรงไปตรงมาเฮ้ยต้องซื้อแบบนี้นะ ไม่ต้องไปเสี่ยงดวงให้คนอื่นเขากินเงินจองไม่ต้องไปเสี่ยงดวงให้จัดไฟแนนซ์แล้วไม่ผ่านและไม่ได้เงินจองคืน จะต้องการแบบนั้นเพื่ออะไรครับ ในเมื่อมีคนที่ไม่รู้จักคนหนึ่งที่เราเห็นพูดอยู่กับรถตอนนี้ และมันได้สิ่งที่ดีกว่าเราจะไปวัดดวงในอนาคต มาซื้อกันสิไม่ยากเลยคันนี้ สีเทาเดิมๆทั้งคัน รถสวยมาก เป็นรถเทิร์น เพราะนั้นเนี่ย การที่เราจะกล้าเอารถแบบนี้มาขายเนี่ย มันต้องมีอะไรครับดูเช็ครายละเอียดทดลองขับเกียร์การเล่นโหมด shift up shift down เฟืองท้ายเครื่องกำลังอัด อัตราการสิ้นเปลืองทุกอย่างคือมันครบหมดแดมเปิดเครื่องให้ดู ตัวนี้จะได้เป็นตัวรองท็อปด้วย โคตรสวยโคตรดีโคตรใหม่โคตรเฟี้ยวโคตรซิ่งโคตรแซด ไมล์เท่าไหร่รู้ไหม สองแสนหก เปลี่ยนใส่โช้คฝากระโปรงมาคู่หน้า เครื่อง common rail ดี ไอ ดี เดิมๆนะครับเดิมๆเลยตัวเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะอันบอกก่อนว่าน้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนให้ ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้ แบตเตอรี่อันเปลี่ยนให้กรองอากาศอันเปลี่ยนให้ครบถ้วนชัดเจน เดิมสนิท รถมันบางนะครับต้องบอกว่าแบบนี้ว่ารถมันบางมาก เพราะนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยคือมันมีแต่ว่าถือว่าไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่หรือว่าน่าเกลียดจนไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ต่อได้ ตัวนี้เนี่ยอันว่าเฟี้ยวรถเก๋งบางรุ่นด้วยซ้ำ อันขายถูกมาก อันไม่เคยขายรถสี่ประตูถูกแบบนี้มาก่อนในการรีวิวแต่ละครั้งแต่ละปีที่ผ่านมานะครับทดลองขับได้นะถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าไม่เชื่อ ผู้ชายที่กำลังพูดอยู่ตรงนี้มาสัมผัสกันได้เฮ้ยอันแนะนำเลยนะถ้าเกิดอยากได้ผ่อนแบบดีๆปีใหม่ๆขับสบายเกียร์ออโต้แบบนี้ซื้ออันสิโคตรคุ้มนะฮะเครื่องเดิมไฟติดปกติหมดเดลง daylight โปรเทคเตอร์ซีนอนตัดมงตัดหมอกครบหมด ด้านข้างเนี่ย มีการขัดสีให้นะ มีการล้างทำความสะอาดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยหมด แล้วก็ตัวยางเนี่ย จะเป็นยี่ห้อของดันลอป ตัวยางจะเป็นปี สองพันสิบเก้า แต่ดอกยังเหลืออีกเยอะ ใช้ได้อีกหลายปีนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดหมดทุกดวง ติดหมดทุกดวง ไม่ต้องห่วงเลยนะระบบ Smart Entry ใช้งานได้ตามปกติเสียงเซ็นเซอร์ดังแจ้งเตือนปกติ เดี๋ยวดูภายใน ตัวนี้มีการเปลี่ยนจอมา ไททันเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวก็คือในเรื่องของตัวจอนี่แหละ ไอจอ touch screen ที่เขียนว่า Mitsubishi Motor Thailand น่ะ มันจะมีปัญหากับตัวจอแบบนี้เยอะแต่ตัวนี้คือเปลี่ยนจอมาแล้วใส่เป็นจอ Android นะฮะแอร์เป็นแบบออโต้ พวงมาลัย multifunction Cruise Control มี เฮ้ยถ้าเกิดซื้อไปเนี่ย Cruise Control ใช้ไม่ได้อ่ะไม่กล้าเอามาขายนะมันใช้ได้ระบบควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติเนี่ยและดูสภาพคอนโซลคอนโซลสวยไม่มีแตกไม่มีลายงาเบาะเนี่ยจะยับแล้วก็เป็นเส้นแตกเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวส่วนสำหรับฝั่งคนนั่งข้างคนขับเนี่ย เล็กน้อย แต่ไม่มีขาดนะ ไม่น่าเกลียดด้วยภายในคือสะอาดแบบเลี่ยมเลยใหม่กิฟนะฮะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดไฟอ่านแผนที่มีนะครับแล้วดูตอนหลังเนี่ย นี่ ดูตอนหลังดิ แอร์อย่างเย็นเลย แค่สตาร์ทเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้แอร์เย็นแล้ว และช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะการเดินทางแม่งมีผลค่อนข้างโคตรเยอะเลย เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างแอร์ไม่เย็นเนี่ยไม่ขายหรอก ไม่กล้าเอามาขายด้วยซ้ำสับตัวนี้เดิมๆซอกด้านในเดิมๆสีเดิมๆกระบะท้ายเดิมๆไม่มีชนมาแน่นอน กล้องมองหลังเนี่ยมีมันเปลี่ยนจอ Android และกล้องมองหลังเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนใหม่ด้วย อันนี้ก็ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยใช้งานได้ตามปกติ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกติดหมดทุกดวงเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูเดี๋ยวจะเปิดไฟเบรกให้ดู นี่นี่จัดเต็มเลย ผ่าหมากด้วย ชัดเจน กันชนท้ายมีครบ ไฟเบรกตรงที่สาม ตัวแม็กไลเนอร์เป็นของเดิมนะ ไม่มีแกะไม่มีถอดเก็บทรงเก็บสีเนี่ยซอกด้านนงด้านในอะไรพวกนี้ไม่มีแต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนส่งมอบอันก็จะมีการทำความสะอาดให้ นะฮะรถมันอาจจะมีเปื้อนบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ไม่ใช่หวันจะขายไปให้ในลักษณะที่เป็นแบบนี้แต่อันก็จะมีการล้าง นะครับแล้วก็ขัดสีให้อีกหนึ่งรอบ ไททันเนี่ยนะเพจมันจะอยู่ในตำแหน่งเสา บี ฝั่งด้านขวามือ ซึ่งมันจะเป็นตัวเพจแบบสติกเกอร์นะครับส่วนที่เราเห็นใต้ฝากระโปรงหน้าเมื่อกี้จะเป็นตัวสติกเกอร์มอก สำหรับตัวนี้ลืมบอกไปเลยนะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก ตัวก่อน Minor Change ดูยังไงกระจังหน้าเป็นโครเมียม ถ้าเกิดตัว Minor Change แล้วจะเป็นสีรมดำนะครับราคาเลยดีกว่าตัวนี้ราคาตั้งขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อีกครั้งหนึ่งนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้จองร้อยเดียวเครดิตดีออกรถศูนย์บาท ปีสิบหกไม่ต่ำนะฮะและยอดจัดแม่งได้โคตรเยอะอันนี้จองร้อยเดียวพอส่งให้ถึงหน้าบ้านด้วยไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ทั่วประเทศ สำหรับตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าต้องการซื้อคนเดียวอันขอแบบสวยๆเลยนะเอาแบบหวานเจี๊ยบเลยนะ รายได้ประมาณสัก หมื่นหกพัน ดีเลยคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมจบจบเฟี้ยวเฟี้ยวกับไททันสิบประตูเกียร์ออโต้คันนี้เชื่ออัน เชื่ออัน ไม่เคยเชื่อก็ลองมาเชื่อดูตัวนี้โทรได้เลยศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่โทรมาตอนนี้นะจองร้อยเดียวมีคันเดียวใครอดใครพลาดใครเสียดายค่อนข้างที่จะไม่มีอีกแล้วและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ